เมืองโบราณศรีเทพครับมรดกของโลกแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับนี่ล่าสุดเลยแบบภาพนี้สวยมากครับตรงนี้จะเป็นใจกลางเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดเรื่องนี้กันเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 45 มีการประชุมกันที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียครับแล้วก็มีมติให้ขึ้นทะเบียนแหล่งเมืองโบราณศรีเทพนั้นเป็นมรดกโลกภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติคศ 1972 ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติโดยแหล่งเมืองโบราณศรีเทพนั้นเป็นมรดกของโลกที่องค์การยูเนสโกมีการจัดลำดับไว้เป็นลำดับที่ 7 ของประเทศไทยก่อนหน้านี้ครับก็จะมีการลงทะเบียนไว้แล้ว 6 แหล่งคือเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวารเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่และกลุ่มป่าแก่งกระจานครับ สำหรับเมืองโบราณศรีเทพอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับประกอบไปด้วยแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม 3 แหล่งก็คือเมืองโบราณศรีเทพโบราณสถานเขาคลังนอกและโบราณสถานเขาธรรมรัตน์ที่สัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันที่นี่มีอายุไม่น้อยกว่า 1,500 ปีครับและด้วยสภาพภูมิประเทศที่มีความเหมาะสมจึงมีการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันซึ่งการขึ้นทะเบียนมรดกโลกครั้งนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยถือเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในระดับสากลและความสำคัญของแหล่งเมืองโบราณศรีเทพในฐานะมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพจึงเป็นเมืองโบราณในวัฒนธรรมทวารวดีที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวมีผังเมืองที่เป็นอัตลักษณ์สำหรับการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกเป็นจุดเริ่มต้นของการประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วนทีนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ของการประกาศรับรองเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกครับ
วันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยวันนี้นะคะ 19 กันยายน 2566 ค่ะ เมืองโบราณศรีเทพสู่มรดกโลกค่ะ เรารอมานานถึง 31 ปีนะคะ หลังจากที่ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2535 วัน
ผมจึงขออนุญาตถือโอกาสนี้ ได้เชิญชวนทุกท่านที่ร่วมอยู่ในที่แห่งนี้ได้ร่วมกันแสดงความยินดีโดยช่วยกันปรบมือให้ดังนะครับเป็นการเชิญสครับ ครับขอบคุณมากครับ การที่เมืองโบราณศรีเทพซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกในครั้งนี้ ถือว่า เป็นสิ่งยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ ของอารยธรรมไทย ยังเป็นเกียรติภูมิของชาติ ทั้งยังช่วย สร้างความภาคภูมิใจ ให้คนไทยและประกาศเกียรติภูมิของประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก ได้อย่างสง่างาม ประเทศไทยเป็นประเทศที่บรรพบุรุษ
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวให้ดูความเป็นมาแล้วก็ความน่าสนใจของเมืองโบราณศรีเทพพักแป๊บเดียวครับช่วงหน้ากลับเข้ามาครับ
เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่มนุษย์เฝ้าสักการะเพื่อความสมปรารถนา สีเทพ ศูนย์รวมที่สุดแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนาและความเชื่อ ปรากฏอยู่ณที่นี้มานานนับพันปี หลากเทพหลายยุค สลักสถิตณสถานสักการะ ด้วยศรัทธาแรงกล้า และภูมิปัญญาล้ำเลิศทุกเชิงช่าง ลุ่มแม่น้ำป่าสักจึงเป็นอาณาจักรของสิ่งมหัศจรรย์ข้ามสหัสวรรษ ที่กลายมาเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่าตลอดกาลของมวลมนุษยชาติ เมืองโบราณศรีเทพ ที่นี่คือเมืองขนาดใหญ่ มีการตั้งถิ่นฐานอยู่ต่อเนื่องหลายยุคสมัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีชุมชนอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ยุคเหล็ก ชัยภูมิที่ตั้งเอื้อให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค สะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงและความรุ่งเรืองของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่ความรุ่งเรืองโดดเด่นสมัยทวารวดี และอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงอารยธรรมขอมโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏนี้มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่นจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดียทั้งศาสนาฮินดูศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน พื้นที่เกือบ 3,000 ไร่ของเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองในกับเมืองนอก เมืองในมีพื้นที่ 1,300 ไร่ ปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ 1,700 ปี พบกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกสุนัขสภาพสมบูรณ์ ฝังรวมกับลูกปัดหินอาเกต หินคาเนเลียน กำไลสำริด และแหวนสำริด ภายในเมืองยังมีโบราณสถานสมัยทวารวดีอายุประมาณ 1,400 ปีกระจายตัวอยู่ มีโบราณสถานที่สำคัญคือ เขาคลังใน ศาสนสถานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุกด้านหน้าและบันไดขึ้นด้านบน ที่แห่งนี้ยังคงมีลวดลายปูนปั้นประดับอยู่ที่ฐาน ชิ้นสำคัญคือปูนปั้นรูปคนแคระแบกที่มีหัวเป็นคน สิงห์ช้างลิงและควาย อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่พบในแหล่งวัฒนธรรมทวารวดีแหล่งอื่นๆนอกจากนี้ยังมีศาสนสถานยุคหลังในรูปแบบศิลปะเขมรบาปวนนครวัดอายุประมาณ1,000 ปีมาแล้ว ที่สำคัญได้แก่ปรางศรีเทพ เป็นศาสนสถานฮินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแลง ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐ ปรางสองพี่น้อง ประกอบด้วยปรางประธานองค์ใหญ่และปรางองค์เล็ก มีทับหลังสลักรูปอุมามเหสวนศิลปะเขมรสมัยบาปวนนครวัด รอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่า70 แห่ง เหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียดที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะทั้งโลก ยังมีเมืองนอก ที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองใน พื้นที่กว่า 1,500 ไร่ มีเนินโบราณสถาน 64 แห่ง สระน้ำโบราณจำนวนมาก บริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณนี้ สำรวจพบโบราณสถานอีก3กลุ่มได้แก่กลุ่มปรางลือศรี กลุ่มเขาคลังสระแก้ว และกลุ่มเขาคลังนอก เขาคลังนอก พุทธสถานสมัยทวารวดี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี ดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ส่วนยอดสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรม มีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต ส่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน อีกความมหัศจรรย์ของดินแดนศรีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืนณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตก จะมองเห็นเขาธมรัตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้นพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์สมัยทวารวดี สถิตอยู่ในถ้ำแกนเดียวกับปรางศรีเทพและปรางสองพี่น้อง ซึ่งต่างหันหน้าทางทิศตะวันตก ตรงมายังเขาธมรัต แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งศรัทธา และอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถาน วัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก ผ่านการบูรณะ และอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า โดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากล ควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลก ให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ